สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Piggy แล้วใช่ วันนี้ผมก็จะมาเล่น skin Cornelia ได้มาจากการเล่น chapter ใหม่ที่มาเมื่อวานนี้ เป็นอะไรที่น่ารักมากเลย ใน chapter ที่มาใหม่ <laughs> จะจบอ่ะนะ ไปเริ่มกันเลย โอเค ได้ไปแล้ว โอเค ไหนดูซิอืมโอ้ด้านหลังมีสปอตไลท์ทับด้วย พวกอาคารนี่นู่นนี่นั่น แล้วก็ถือสปอตไลท์ไว้ เอาไว้ฟาดสินะรายละเอียดดูเยอะจังเลย ดูดีจัง มา โอ้งั้นมาได้ โอ้ ปึ๊บฉลามไป อืม เอาออกไปเฉย ฝากกดติดตามด้วย จบคลิป